ตั้งตนตั้งตัวดีๆแต่ละมื้อแต่ละเว้น มองไปทางหน้าเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้อนาคตเฮาแต่ละมื้อ ค่ำมาสิได้หยังเนี่ยแต่ละมื้อนี่มาโรงเรียนเนี่ย มาให้มันค่ำซื่อๆติเพราะบ่ได้ไปขุดมันนำเขาบ่ มีเป้าหมายมี จุดหมายในติแต่ละอย่าง เป้าหมายในทางที่ดีในทางที่เจริญในทางที่พัฒนาเจ้าของ กำหนดไว้ในติล่ะ เมื่อวานนี้มาเรียนแล้วบ่เข้าใจ วิชานั้นวิชานี้มามื้อนี้ต้องรู้ซะก่อน มีคำถามมาในใจมาในติ มาต่างลี้ขี่ต่างเศร้าไปก็โอ้ย มันสิหาความเจริญมาแต่ไส มาโรงเรียนพอได้ลี้ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำเขาซื่อๆคันว่าไปขี่ก็ต่างเศร้าเฮ็ดเวียกเนี่ยก็ ทำท่าตัวว่าไปขี่ไปหยังไปต่างเศร้าไป เฮ็ดต่างลี้ขี่ต่างเศร้า หาความเจริญใส่ตัวบ่ได้ มันเป็นหยังมันขี้คร้าน ความขี้คร้านความขี้เกียจขี้คร้าน มาอันดับหนึ่ง ความอดทนต่อคำสอนของครูบ่ได้ นี่ก็มาอันดับสอง กินหลายก็ง่วงเหงาหานอน แถมเข้ามาอีก มาอันดับสาม แม่นบ่ถูกบ่มี อันดับสี่ก็ลังเลสงสัย เรียนไปจักสิได้หยังจักสิเป็นหยัง อันเห็นอยู่นี่เป็นตาได้ผัวได้เมียกว่าว่าไป สงสัยว่าเจ้าของเรียนไปสิบ่เป็นหยัง บ่ได้หยังบ่ฮู้หยังบ่ สามารถที่ใช้ประโยชน์ได้ รวมๆกันลงไป แปลว่าตัวทวงความเจริญ ตัวใดตัดออกได้ตัวใดลดละลงได้ลดลงไป อันดับหนึ่งนี่เอามันผ่านให้ไป ขี้คร้าน ความขี้เกียจขี้คร้านเขาเปรียบใส่แต่แนวบ่ดีดอก ขี้คร้านสันหลังยาว ขี้เกียจสันหลังยาว ขี้คร้านจังซั่นจังซี่เขาเจ้าว่าไปดอก เปรียบแต่แนวอัน คนบ่อยากเป็นนั่นล่ะให้ ทางบ้านเฮาก็ว่าคือหมาบาดคร้านคือหมาบาดนอนเลียบาด อยู่บ้านรวบๆอยู่ เฮาก็จะเป็นติล่ะ คันค้านน่ะมันเจริญได้นอนอยู่โอ้ยเป็นสำบายเด้ ตัวหนังสือไหลเข้าหัวลึดๆๆสบายบ่ต้องเรียนบ่ต้องหยัง ก็พอเป็นอยู่ อันนี้มันบ่เป็นจังซั่น จากล้อจากศูนย์นำก้นมาลาดฟาดมา ตั้งแต่ม.1 จนว่าม.3 บ่ทันได้แก้อยู่ก็มี แก้บ่ทันแล้วอยู่ก็มี แม่นบ่เบล อันขี้คร้านนี่แหละมันมาคักอดทนต่อคำสอนบ่ได้ ครูว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกฎระเบียบจังซั่นจั่งซี้ก็บ่อยากเฮ็ด อดทนบ่ได้ก็แตกไป หนีไปบ่อยากฟังคำสั่งคำสอนครู ไปหาแนวหาเจ้าของเลือกไปแสวงหาทางเลือกเจ้าของ ไปแนวมัก หมู่เฮาหลายคนก็ออกไป เสียผู้เสียคนไป เพราะว่าอดทนต่อคำสอนบ่ได้ บ่ได้ฟังบ่อยากฟังบ่อยากอยู่บ่อยากได้ยินบ่อยากเห็น ไปมองเจ้าของเลือกเจ้าของมัก สุดท้ายก็มาขอเข้าโรงเรียนอีก มันไปบ่รอดแล้ว ทุกข์คักแล้ว มันลำบากหลายกลับมาใหม่ กลับมาจักสิให้เรียนจั่งใด นี่คืออัน คนบ่ฟังความครู คำสั่งคำสอนคำแนะนำต่างๆเอาไปคิดเอาไปพิจารณาเอาไปเลือกเอาไปใช้ อันง่วงเหงาหานอนนี่ก็จะสุดนอนหลาย กลางคืนก็พักกันนอนแหน่ หาลางคนกัน บ่จักหลับจักนอนบ่แม่นเฮ็ดการบ้านได้ ไปปรึกษาปัญหาหัวใจให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่หั่นตั้งตัวเป็นอาจารย์สอน นั่นนั่นนั่นนี่ให้หมู่ อยู่ในเฟซในเปิดเพิ่น4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็บ่พากันนอน มาโรงเรียนก็ง่วง อยากนอน วิชาใดครูให้คิดเนี่ยก็เป็นสิหาวๆขึ้น นี่ก็เป็นตัวทวงความเจริญเฮาคือกันที่เราพากันกำจัดออกไป เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่ง่วงบ่เหงาหาวนอน พักผ่อนบ่เพียงพอ สาเหตุมันก็เลยอยากนอนเด้ คันมันเฮ็ดการบ้านเฮ็ดหยังก็บ่ว่าดอกมันได้ประโยชน์ การบ้านก็บ่ส่งงานก็บ่มี แถมมานอนหลับในห้องอีก ความลังเลสงสัยอีก มันสิสงสัยไปเฮ็ดหยังเรียนไปมีแต่ผู้เขาเอาความรู้ถามว่าจบมาหยังจบแต่ไส จบวุฒิหยังมา มีแต่เขาถามเอาวุฒิเอาระดับการศึกษาทั้งนั้นล่ะ การศึกษานี่มันพัฒนาคนเขาเจ้าก็เลยยอมรับการศึกษา วุฒินั่นวุฒินี่ มหาลัยนั่นมหาลัยนี่ มันบ่แม่นว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำทงเด้บ่ต้องใช้วุฒิก็ได้ ปลดเสือกมันก็ไปหาลามแกนั่นแกนี่แล้วก็แล้วมือไป มันบ่อึด งานมันอึด คนที่สิทำงานมันก็น้อย คนที่ทำงานได้มันก็น้อยคนที่จบมันก็หลายเขาก็เลยคัดเอาคนเก่งคนมีวุฒิการศึกษา ทั่ว สิไปลังเลหยังว่ามันสิ ได้บ่ได้มันสิเจริญบ่เจริญนำการศึกษา มันเป็นคำตอบในตัวอยู่แล้ว เฮาตั้งหน้าตั้งท่า ตั้งทาง ให้มันเป็นไปตาม เป้าหมายตามหน้าที่เฮาแต่ละมื้อกำหนดขึ้นมา หน้าที่เฮามื้อนี้มาเรียนหยังแหน่จัดตารางเรียนมาแล้วเฮาต้องรู้หยังแหน่ ตอบเจ้าของขึ้นไป เฮาต้องได้หยังแหน่ คือไปหาปลา ไปตึกแหแต่ละมื้อมันควรสิได้ปลามานำ มาโรงเรียนแต่ละมื้อบ่ได้หยังเมื่อนี่มันขาดทุน คิดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์นำ ขาดทุน มาเสียเวลาเปล่า เสียเวลาหลายอย่างพร้อมครูก็เสียเวลาในการ หาความรู้มาถ่ายทอดมาหยัง เอาให้มันเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเฮาก็ได้ประโยชน์ครูก็ได้ประโยชน์โรงเรียนก็ได้ประโยชน์ ประเทศชาติก็ได้ประโยชน์เขาลงทุนกับการศึกษานี่มันหลาย เฮาสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติก็สร้างจั่งซี้ละ เติมขึ้นไป เอาให้มันเตรียมขีดความสามารถของเฮาแต่ละมื้อ อย่าพากันห่วงแต่เล่นแต่ อิหยังหลาย เอาเตรียมตัวเข้าห้องวันเนี่ย